สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกม SD Gundam Battle Alliance คลิป OO QanT Gameplay นะครับ มาในครั้งนี้เราก็จะนำหุ่นที่พัฒนาไปจนถึงจุดสูงสุดของซีรีส์เลยเนาะก็คือ OO QanT นั่นเองครับ เป็นสาย All Rounder นะ คือสู้ได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลนะครับ รหัสเครื่องเนี่ยคือ จี เอ็น ที Quadruple Zero นะ เป็นหุ่นของซีรีส์ Mobile Suit Gundam ดับเบิล โอ The Movie Awakening of the Trailblazer ซึ่งเป็นภาค Movie ของซีรีส์ ดับเบิล โอ ที่ปล่อยตัวหุ่นรุ่นใหม่ออกมาหลายตัวเลย อย่างตัวหลักก็จะมีเนี่ย ดับเบิล โอ Quanta ซาบาเนีย ฮารูด กับราฟาเอล ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ของเทียเรียเออร์เดเนี่ย ส่วนนักบินที่ขับเนี่ยก็ถ้าเป็น ดับเบิล โอ แล้วเนี่ยก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากเซซึนะ เอฟ ซี เอ สิ่งที่ทำให้ Mobile Suit เครื่องนี้โดดเด่นเนี่ยก็คือ Bit Control System ระบบที่ใช้ควบคุม Bits หรือ Fangs อุปกรณ์ใช้โจมตีระยะไกล คล้ายกับ Funnel นะครับ ที่ติดอยู่ที่โล่ ถูกบรรจุอยู่ที่โล่เนาะจำนวนทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ Miniature Veda Terminal ตัวหุ่นเนี่ยมีการติดตั้งระบบสนับสนุนนะเพื่อส่งข้อมูลที่ได้รับจากห้องนักบินเนี่ยไปยังเวด้าโดยตรง เพื่อช่วยในการแบ่งเบาภาระของเซซุนะ Quantum Brainwave Control System ระบบอินเทอร์เฟซควบคุมทางจิตแบบครบวงจร ระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร ที่ใช้งานด้วยพวก Innovate กับ Innovator Quantum System ระบบที่ถูกใช้โดย ดับเบิล โอ Quanta มีโหมดสำหรับการปลดปล่อยขั้นสูงสุดที่รู้จักกันในนามของ Quantum Burst ออกมาออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความสามารถของเซซุนะในฐานะของ True Innovator เป็นการใช้อนุภาค จี เอ็น ที่มีความหนาแน่นสูงกว่า Transum Burst ทุกคนที่อยู่ในขอบเขตของอนุภาคนี้เนี่ยจะเชื่อมโยงความนึกคิดถึงกันผ่านคลื่นควอนตัมในสมองที่ Innovator ปล่อยออกมาหรือก็คือที่เซซุนะปล่อยออกมานั่นเอง Quantum Teleportation System การ teleport ระยะสั้นหรือระยะไกลนะครับเพื่อใช้ลดเวลาการเดินทางในอวกาศ เพราะว่าหุ่นตัวนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะใช้เดินทางในอวกาศ ส่วน Twin Drive System กับ Transum System เนี่ยสามารถรับฟังข้อมูลได้จากคลิปของ ดับเบิล โอ Riser Gameplay ที่ทางช่องเคยอัปโหลดไว้ได้เลยนะครับ ในส่วนของอาวุธสำคัญที่ถูกนำมาใช้ในเกมก็จะมี จี เอ็น Sword ไฟว์ Sword Mode ดาบสีเขียวที่บีบอัดอนุภาค จี เอ็น เพื่อนำมาใช้ในการโจมตีระยะประชิด สามารถประกอบกับ จี เอ็น Sword Bits ทั้ง หก ชิ้น เพื่อสร้าง Buster Sword ดาบเลเซอร์ขนาดยักษ์ที่มีอานุภาพใกล้เคียงกับ Raizer Sword ที่ถูกใช้งานโดย ดับเบิล โอ Raizer นะในโหมด Transum นะครับ จี เอ็น Sword ไฟว์ Rifle Mode ปรับรูปแบบจากดาบมาเป็นปืนที่ใช้ยิงด้วยอานุภาค จี เอ็น สามารถประกอบกับ จี เอ็น Sword Bit ทั้ง หก ชิ้น เพื่อสร้าง Buster Rifle ปืนใหญ่ที่มีอำนาจและขอบเขตการทำลายสูงขึ้น จี เอ็น Sword Bits อุปกรณ์ควบคุมระยะไกล หก ชิ้น แบ่งเป็น สาม ชนิดนะครับ ก็คือ A B และ C นะ โดยเรียงตามความยาวของตัวบิต ตั้งแต่ยาวที่สุดไปจนถึงสั้นที่สุดครับ ก็คือไล่ตั้งแต่ A ไปถึง C เลย ใช้สำหรับการโจมตีเป้าหมาย หรือสร้างสนามพลัง จี เอ็น เมื่อวางตำแหน่งของบิตทั้งหมดเป็นวงกลม ประสิทธิภาพทางด้านการป้องกันเนี่ยเหนือกว่า จี เอ็น Large Fangs ของ Gadelasa กับ จี เอ็น Holster Bits ของ Zabania ด้วยนะ แล้วก็ยังถูกใช้เพื่อการสร้างประตูมิติสำหรับการ teleport อีกด้วยนะครับ โอเค ในส่วนของข้อมูลก็ถือว่าแน่นใช้ได้อยู่นะ คราวนี้เราก็จะมาโชว์การเล่น basic พื้นฐานของ ดับเบิล โอ Quanta กันนะครับ ภารกิจที่จะใช้ก็คือภารกิจต่อเนื่องมาจาก บาบาทอสลูปัสเล็กกับ Full Armor Unicorn Gundam นะครับ ของ SD Gundam Battle Alliance นะ เป็นภารกิจ Original อี เอ็กซ์ ศูนย์สาม Level เอ็ม เอส ที่แนะนำเนี่ยคือ Level แปดสิบหก นะครับ ส่วน ดับเบิล โอ Quanta ของเราก็ เก้าสิบ ไปแล้วเรียบร้อยนะ Wingman สองคนที่จะพาไปด้วยครั้งนี้เนี่ย คือไม่ถูกกับเซซึนะอย่างแรงนะครับ แต่ว่าสายเขาได้ผมก็เลยแบบไหนๆก็ยังไม่รู้จะจับมือกับใครเนาะ เพราะว่าตอนพวก ดับเบิล โอ เนี่ยเราก็จับกับพวกกลุ่มนั้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทางซ้ายมือเนี่ยผมก็เลยนำอารีอาซอซี ผู้ที่เป็นดังผู้ฝึกฝนให้เซซึนะกลายเป็นนักฆ่า ที่ขับอาเช่กันดั้มในภาษาไทยเนี่ยเขาจะแปลเป็น อาร์ เค นะ ซึ่งอาเช่กันดั้มเนี่ยพัฒนามาจากโทรนสวายนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า โทรนสวายเนี่ย แล้วก็ทางฝั่งขวาเนี่ยคือ รีวอลอาร์มาร์คนะครับ ที่ขับ รีบอร์นกันดั้ม คนที่สู้กับเซซึนะในตอนสุดท้ายจนสูญสิ้นชีวิตไป อี เอ็กซ์ ศูนย์สาม ก็จะคล้ายๆกับพวกด่านที่เคยผ่านๆมานะครับ ก็คือสู้กับบอสเป็น wave wave แรกเราเจอ Grace Eye นะ หุ่นของภาคนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้อุปกรณ์อย่างคุ้มค่า ส่วนมากดาบกับปืนนี่จะแบบสามารถสลับโหมดกันได้ ก็จะเริ่มจาก การฟันระยะประชิดก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม ฟันระยะประชิดเนี่ยสามฮิตนะ อ่า แล้วก็ฟันประชิดพิเศษแปดฮิตนะครับ เดี๋ยวย้ำให้ดูอีกครั้งเนาะ ฟันระยะ โอ้ย โดนเข้าไปซะห้าร้อย ประชิดพิเศษแปดฮิตนะครับ ส่วนค่าฟันกวาดเนี่ยก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ ฟันไม่ยั้ง นี่ฟันกวาดก็คือปาดสองฮิต คราวนี้ก็ปืนหลัก มีกระสุนทั้งหมดแปดนัดก็ยิงทีละสามหรือสองนัดนะครับ อาวุธรองหนึ่งเนี่ย เป็นการพุ่งเข้าไปฟันสองฮิต ใช้สลับ ย่อระยะทางการเข้าหาศัตรู ส่วนอาวุธรองสองเนี่ยคือการใช้บิดเข้าไปโจมตีครับ อยู่ระยะไกลๆได้ เราก็สามารถใช้คอมโบอย่างการยิงแล้วก็พุ่งเข้าไปฟันได้ตัดเบรก แล้วก็ฟันธรรมดาสามครั้ง แล้วต่อด้วยประชิดพิเศษอีก อ่า ปล่อยบิดเข้าไปโจมตี เวลาที่ cooldown เสร็จเราก็ปล่อยบิดเข้าไปโจมตีต่อเนื่อง เป็นคอมโบพื้นฐานที่ พวกหุ่นตัวเอกสายที่เป็นตัวหลัก แบบ all rounder เนี่ย มักจะมีคอมโบพื้นฐานประมาณนี้นะครับ เพื่อทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นได้แบบง่ายๆ กูติดแล้วนะครับ ฟันสามทีแล้วก็ต่อ ประชิดพิเศษ หรือจะฟันสามทีแล้ว dash ออกข้างก็ได้ หรือจะฟันสามทีแล้วฟันปาดปิดท่าก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนการยิงเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมรักษานิดนึง อ่า การยิงเนี่ยเราก็สามารถใช้วิธี ยิงแล้วปล่อยบิดเข้าไปโจมตี พุ่งเข้าไปโจมตี โอเค เอส พี เอ เราเต็มแล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะใช้ เอส พี เอ โชว์ให้ดูนะ เนี่ยจะเป็นการนำบิดทั้งหมดเนี่ยประกอบเข้ากับตัวดาบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนดาบให้กลายเป็น Buster Sword โดยการฟัน melee เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่ฮิต แล้วก็การยิงธรรมดาเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นการยิง beam เป็นเส้นนะครับ อ่า ส่วนฟันประชิดพิเศษเนี่ยเท่าเดิมนะ เนี่ย beam ธรรมดาจะยิงเป็นเส้นแทน ถ้าลองหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ พุ่งเข้าไปฟัน แต่ว่าถ้าลองสองเนี่ยจะเปลี่ยนด้วย ก็คือจะกลายเป็นการใช้ Buster Sword แบบเร่งอานุภาพ เนี่ยฟาดฟันเข้าไปแบบแรงมากครับ อย่าลืมนะครับของซีรีส์ ดับเบิล โอ เนี่ย การก่อนที่เราจะใช้ทรานซัมเนี่ยเราควรใช้อุปกรณ์ทั้งหมด หรืออาวุธทั้งหมดเนี่ยให้ครบก่อนครับ เพราะว่าเวลาที่เขาเปลี่ยนเสริมแกร่งอาวุธเนี่ยอาวุธมันจะถูกเปลี่ยนเซตไปแล้วกระสุนทั้งหมดจะทำการ reload ใหม่หมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโจมตีให้คุ้มก่อน ใช้ลองหนึ่ง combo เข้าไปแล้วก็ต่อด้วยลองสองฟันดาบใหญ่ก็ได้ แต่ว่าข้อเสียของซีรีส์ ดับเบิล โอ เนี่ยก็คือถ้าหมดช่วง Transum ไปแล้วเนี่ย กระสุนทั้งหมดก็จะกลายเป็นศูนย์แล้วเราก็จะต้องรอ delay cooldown เจ้าหุ่นตัวใหญ่ก็สามารถ ใช้บิดเข้าไปโจมตีพุ่งเข้าไปฟันได้ปกตินะครับ ยิงทีละสามนัดก็ได้ครับปืนเลเซอร์ ฟันแล้วก็ต่อด้วยบิด แล้วก็พุ่งปาด พอเพื่อนเราเริ่มเสียเลือดเยอะก็ใช้ชุดรักษาหน่อย สู้กับพวก mobile suit ตัวใหญ่ถ้าไม่ใช่สายสู้ระยะประชิดแท้ๆเนี่ย ถ้าไม่ใช่สาย infighter เนี่ยพยายามอย่าโจมตีต่อเนื่องมากเกินไปนะเพราะว่าเวลาเขาสวนเนี่ยมันแรงนะครับ จะทำให้เราเสีย เอช พี มากโดยไม่จำเป็น ควรจะถอยออกมาเพื่อตั้งรับมากกว่า เนี่ยเอาดาบปาด ทำให้ศัตรูตัวใหญ่เนี่ยมีโอกาสติดเบรกได้สูงขึ้นเยอะเลยนะครับจากการใช้ท่า Buster Sword แบบเร่งอานุภาพสูงสุดของ Double O Quanta เนี่ย เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็น unit ที่มีไว้ใช้สำหรับรับมือพวกหุ่นตัวใหญ่ได้ด้วย เพราะว่าหุ่นตัวใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีเกรดเบรกของเขาเหมือนกันนะ ในกรณีที่แบบไม่มี iField นะครับคือ iField เนี่ยเขาก็จะโชว์มาแบบ ให้เรารู้เลยว่าอ๋อต้องยิง beam อีกกี่นัด เกราะ iField ถึงจะแตกแต่ถ้าเป็นเกรดเบรกที่มาจากการโจมตีกายภาพเนี่ย มันจะไม่แสดงออกมาแต่ว่าบอสเนี่ยจะมีเกรดนั้นอยู่ด้วย พอเราโจมตีสักพักหนึ่งบอสก็จะแบบเหมือนล้มลงไปอยู่นิ่งกับที่ ซึ่งท่าของ ไอ้เจ้าไรเซอร์ซอสฟาดเนี่ยใช้งานในการตัดเบรกแบบ melee ได้ดีมากเลย สู้กับบอสตัวใหญ่นี่ดูเดือดมาก ยากุซ่า แหม สามารถพุ่งเข้าไปฟันจากระยะไกลได้ด้วย เพราะว่าเซซุนะเนี่ยแต่เดิมทีเขาก็ เหมือนกับเป็นสายสู้ระยะประชิดอยู่แล้วนะ แต่พอมาเป็น Double O Quanta เนี่ย อุปกรณ์ทั้งหลายมันเอื้ออำนวยให้สามารถสู้จากระยะไกลได้ด้วย ก็เลยเปลี่ยนสายตัวเองกลายเป็น สาย all rounder ไป แต่ว่าความสามารถทางด้านการสู้ระยะประชิดก็ยังไม่ได้ลดหย่อนลง ทั้งการ combo แล้วก็ท่าที่เป็นการฟันกายภาพทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็น่าจะเรียกว่าแทบจะถอดแบบมา จาก อาวุธของหุ่น รุ่นเก่าที่เซซุนะเคยใช้เลย อย่างท่าที่เป็นท่าโจมตีประชิดพิเศษ ที่เป็นการฟันรัวๆเนี่ย ก็เหมือนกับ Double O Raiser เลยนะ แล้วท่าที่เป็นพุ่งเข้าไปฟันท่ารองหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นการโจมตีประชิดเหมือนกัน ท่าบิดเนี่ยก็เป็นการโจมตีแบบ โจมตีประชิดเหมือนกันด้วย คือเป็นหุ่นสาย all rounder ที่เน้นการสู้ระยะประชิดมากกว่า เพราะว่าหุ่นของเกมนี้สายเนี่ยเขาจะมีแบ่งแยกกันแบบแยกย่อยอีกตามอาวุธที่ใช้นะครับ อย่างสาย all rounder เนี่ยก็จะมีแบบพวกที่เน้นสู้ด้วยอาวุธระยะประชิด สู้ด้วยอาวุธระยะไกล การยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลือกได้ เพราะฉะนั้น ปัจจัยสำคัญคือการพยายามหา mobile suit ที่เข้ากับสไตล์การเล่นของเรามากที่สุด ปาด อืม มันระเบิดเกราะพอดีด้วย เลยปาดไม่สำเร็จเลย พยายามอย่าใช้ให้ท่าติด reload แดง แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมใช้ท่าเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นเนี่ย การทำ damage ของเรามันจะทำได้น้อยลงนะ เพราะว่าพวก skill พิเศษที่เราสามารถใช้ได้เนี่ย มันจะทำให้เราอะ ทำ damage ศัตรูได้มาก ระวังนะ เพื่อเราล้มแล้ว อืม Challenge แบบสุดๆ สู้กับพวกหุ่นตัวใหญ่เกมนี้นี่ challenge มาก ยังไม่จบนะเนี่ย เดี๋ยวพอเราสู้กับ Destroy เสร็จเนี่ย เราจะต้องไปต่อเนื่องกับ Devil Gundam ต่อนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน colony ของ Devil Gundam ครับใช้ท่ารองให้หมด ไม่จำเป็นต้องใช้ท่ายิงให้หมดก็ได้ครับ เพราะว่ากระสุนมันเยอะ แต่ว่าเน้นใช้ท่ารองทำ damage ศัตรูให้หมดแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยน ค่อยใช้ Transum ในการโจมตีศัตรูต่อ นะครับปาด แบบฮิตแบบรัวๆ พอ Transum ปุ๊บ ใช้ Twin Drive Transum ติดฟันได้สี่ฮิตเลย จรวด จรวดย้อยดีจัง อุ๊ย อ้าว เสียท่าฟรีเลย การไปโจมตีจังหวะเดียวกับที่บอสจะโจมตีเรา เลยเสียท่าใหญ่ที่ทำ damage ได้เยอะๆไปฟรีเลย ฟันแล้ว dash ออกข้างครับ basic มาตรฐานของการโจมตี ไอเราก็จะปาดไงสามพันไปเลยท่าเดียว แมนเวอร์ แต่ถ้าศัตรูไม่อยู่นิ่งกับที่ก็ใช้ยากเหลือเกิน ยิงสามปล่อยบิดเข้าไปจิ้ม ตามเข้าไปฟัน combo ด้วยประชิดพิเศษ พอท่า skill ลองหนึ่งลองสองรีเสร็จก็ตามกลับเข้าไปโจมตีต่อ ท่าเขาก็ค่อนข้างรีเร็วอยู่นะ Double O Quanta เนี่ย เรียบร้อย โหฟันห้องเครื่องด้วยนี่มันช็อตแบบเดียวกับตอน Impulse เลย ตอน Impulse พุ่งเข้าไปฟัน โอ้ ยังเหลือ Devil Gundam อีกหนึ่ง นี่นี่ตัวดูเดือดเลย อุ้ยอุ้ย รู้สึกเหมือนศัตรูด่านนี้มันโหดขึ้นยังไงก็ไม่รู้ ใช้ เอส พี เอ แล้ว ulti เปิด ulti ยิงเนี่ยเขายิงตามด้วยนะแสงที่ยิงเนี่ย คือแบบ สมบูรณ์เลยครับ ใช้ท่ารองสองเข้าไปแล้วก็ combo ต่อด้วยรองหนึ่งก็ได้นะ ยิงบีมบีมเส้น โอ้โห มีหัวหนอนพ่นไฟด้วย โอ้ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเราไม่ว่าง กระทืบเลยเหรอ ลองหนึ่งแล้วคอมโบต่อด้วยลองสองนะครับ ใช้ลองหนึ่งเพื่อเข้าประชิดศัตรูในระยะที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ใช้ท่าลองสองเพื่อ ปาด damage ให้เต็มที่ โจมตีด้วย Buster Sword อย่างหนักหน่วง ระบบ Teleportation เนี่ยก็ถูกนำมาใช้เหมือนกันนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆ เวลาที่เราใช้ท่าลองหนึ่งเซซึนะตัวหุ่นเนี่ยเขาจะวาร์ปเข้าไปนะครับหมดก่อนซะงั้น ฟันธรรมดาสามฮิต แล้วต่อด้วยประชิดพิเศษอีกแปดฮิต คอมโบก็เยอะแยะมากมาย มหาศาลเลย ปล่อยบิดเข้าไป แล้วตามด้วยพุ่งเข้าไปฟันก็ได้เหมือนกัน อะไรแล้ว โอ้ ปาดเพลินเหลือเกิน ปาดเพลินเหลือเกิน ปาดไม่ยั้ง นี่ไง พุ่งตามไปหาพรรคพวกเราแล้ว เราจะไม่ยอมให้เพื่อนล้ม ไม่ง่าย เอส พี เอ พยายามแป๊บเผลอแป๊บเดียวก็ใช้ เอส พี เอ ได้อีกแล้วนะ พุ่งเข้าไป แล้วก็ปาดด้วยไลเซอร์ซอสเร่งอานุภาพสูงสุด เอาปืนยิง เข้าไปฟัน โอ้ ไงเรา แต่ปืนนี่ยิงได้แค่ทีละนัดเดียวเลยนะ โอ้กระสุนเจาะทะลุนะครับ เป็นแบบ penetrate นะ คือทุกตัวที่อยู่ในเส้นทางก็จะโดนหมด นี่แน่ อืมอืมอ้าวติดแล้วติดเบรกติดเบรกกายภาพแล้วล้มเสียหลักแล้วครับ อันนี้มันคือเสียหลักมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในคำอธิบายเวลาบางทีมีมันจะมีพวกอุปกรณ์ที่บอกว่าเพิ่มอัตราการเสียหลักของ ศัตรู ก็น่าจะทำให้เนี่ยแบบบอสนิ่งล้มลงไป โอ้ย ระหว่างบินเก็บของเราก็ โอ้โห มีบีมอีกนะ โอ๊ย พุ่งเข้าไประยะประชิด ฟันซะ ไม่ได้ไม่ได้ เพื่อน เพื่อนจะล้มไม่ได้ เรา บอกเขาไว้แล้วว่าจะไม่ให้ล้ม สำหรับใครที่หาคอมโบที่ลื่นไหลกว่านี้ หรือว่าได้ผล ดีมากกว่านี้ ก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นคอมโบที่ผมคิดขึ้นมานะ ที่แบบว่าเหมือนจะมีโอกาสที่จะใช้ได้เยอะ มีโอกาสที่จะโดนเยอะ แต่ก็อาจจะมีคนที่มีคอมโบที่ได้ผลมากกว่านี้นะครับ ก็สามารถนำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆได้เนาะ คนที่อยากเล่น OO QanT เนี่ย จะได้สามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานนะครับ เหมือน เหมือนเป็น all rounder ที่แบบ มีไว้เพื่อสู้ระยะใกล้อะ โอ้โห เจ็บ เจ็บเวอร์เลย อุ๊ย อื้อหือ โดนคว้าเฉย คว้าเราแบบนี้ไม่ได้ ปาดปะ อุ้ย เจ็บ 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 นั่นแน่ ต้องคอยสังเกตจังหวะบอสดีๆ เพราะว่าบอสตัวใหญ่เกมนี้นี่เคลื่อนไหวเร็วมากครับ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆนี่เจ็บหนักมากเลยนะ โดนทีนึงนี่เลือดหายไปหลายพันน่ะ อ้าวแหมพอดีหมด หมดเวลาทรานซัมเลย เป็น อมตะชั่วคราว จะแตกแล้ว เดวิลกันดั้ม เอาไปกระหน่ำกระสุนให้เต็มที่ อุ๊ย อื้อหือ ยังจะโดนอีกนะครับ โอ้ย ยิง อือ ได้เวลาแล้วเรียบร้อย การสู้กับหุ่นใหญ่นี่มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน แต่เราก็ยังสามารถผ่านได้ไม่ล้ม ไม่ล้มนี่ก็ถือว่าพึงพอใจแล้วกับการเล่นคนเดียว
任せてもらうよ。
นี่ความเท่ ของ OO QanT ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับคลิป
君とは気が合いそうだね。
ดับเบิลโอ QanT Gameplay ของช่องเราเนาะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปเลยนะครับ ใครที่ดูจนจบตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยก็ไม่มีอะไรจะขอแล้วครับ เพราะว่าคุณได้ช่วยเหลือช่องของเราอย่างเต็มที่แล้ว แต่ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ Subscribe แล้วก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งอีกครั้งเนาะ แล้วก็ฝากแชร์คลิป gameplay ของช่องเราออกไปให้คนอื่นๆได้เห็นด้วยนะครับว่าเกม SD Gundam Battle Alliance เนี่ยมันสนุกขนาดไหนเนาะ จะได้มีเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันเพิ่มนะครับ สำหรับ ดี แอล ซี สอง กับ สาม ที่ทางบันไดได้ประกาศมาเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะมีทั้งหุ่นที่เพื่อนหลายๆคนชอบ แล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจนะครับ แล้วก็คงต้องรอติดตามดูกันต่อไปครับว่าทางบันไดเนี่ยเขาจะนำหุ่นที่น่าสนใจตัวไหนมาลงใน ดี แอล ซี อีกเนาะ ก็อย่าเพิ่งรีบหมดหวังกันนะครับ อยู่เป็นกำลังใจให้ด้วยกันก่อนนะ เกมอุตส่าห์แบบว่าเขาอุตส่าห์ทำแนวแอคชั่นมานี่ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ Gundam Evolution ก็น่าจะใกล้มาแล้ว แต่ผมไม่ค่อยอยากเล่นเกมที่ต้องสู้กับคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้เล่นเนาะ สำหรับใครที่แบบอยากดูซีรีส์นั้นก็อาจจะต้องไปดูจากทางช่องอื่นแทนนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมนะครับ อย่าลืมทำ Daily Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน แล้วไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะนำ Mobile Suit เครื่องไหนมาทำการ gameplay ให้ดูมาทำการบอกเล่าวิธีการเล่นพื้นฐานอีกนะครับ สำหรับรอบนี้ก็บ๊ายบายครับผม